สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปรับงาน Grab Mart ที่ Tops Food Hall เซ็นทรัลบางนานะครับว่าจุดรับงานมันจะอยู่ตรงไหนเผื่อไรเดอร์คนไหนที่ผ่านมาแถวนี้แล้วก็ได้รับงานตรง Tops Food Hall เซ็นทรัลบางนานะครับจะได้รู้จุดรับงานนะครับ นี่นะครับผมก็ได้ออเดอร์ที่ Tops เซ็นทรัลบางนามาแล้วนะครับ ตอนห้าโมงสิบนาทีเราก็จะเดินทางไปที่ร้านกันเลยนะครับ พอมาถึงเซ็นทรัลนะครับ ก็เข้ามาตรงข้างๆเซ็นทรัลนะครับ หรือว่าตรงถนนบางนาตราด ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็เข้ามาที่จุดรับส่งของที่รถเขามาส่งของในห้างอะครับ มันจะมีที่จอดสำหรับไรเดอร์อยู่ แล้วก็จุดรับของ Tops Food Hall เซ็นทรัลบางนา ก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ไรเดอร์สามารถมาจอดได้ นี่นะครับ พี่ๆเขาก็จอดกันเต็มเลยนะครับ เราก็เดินมาแจ้งเลขออเดอร์ หรือว่ามานั่งรอออเดอร์ของเราได้เลยนะครับ นี่นะครับจุดรับงาน Grab Mart ที่ Tops Food Hall เซ็นทรัลบางนานะครับ เรามาถึงถ้าสมมติว่ามีของอยู่เราก็ดูเลขออเดอร์แล้วก็สามารถรับของไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าออเดอร์เราพนักงานยังหาไม่เสร็จนะครับ เราก็มานั่งตรงนี้รอออเดอร์นะครับ แต่วันนี้ออเดอร์นี้ผมก็รออยู่นานเลยนะครับ รอแล้ว รออยู่ รอต่อไป รอนานๆก็ง่วงนะครับ ผมก็เลยเข้ามาซื้อกาแฟดื่มในห้าง พอออกมาอีกทีก็ได้ของแล้วนะครับ ผมก็ไปหยิบของมาแล้วนะครับ แล้วก็มาจัดของใส่กระเป๋านะครับ ออเดอร์นี้ผมก็ได้ตอนห้าโมงห้าสิบเก้าเลยนะครับ พอจัดของเสร็จนะครับ ก็ไปส่งให้กับลูกค้ากันเลยนะครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ส่งออเดอร์เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้มา ห้าสิบ บาท รวมๆก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะครับ ออเดอร์นี้